สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของตัว Power Pack x-lift นะครับ ตัว Power Pack เนี่ย มีหลายอย่างนะครับผมหลายฟังก์ชัน แต่วันนี้ที่จะคุยกันเป็นในเรื่องของ x-lift ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของถังเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก ขนาด หก ลิตรนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของรูเติมน้ำมันนะครับผม รูเดนน้ำมันก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาเติมน้ำมันครับ ก็จะมีที่บอกระดับ สีขาวๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวถอดมาดู อ่า นี่ครับผม ก็จะเป็นแท่งนะครับ ทิ่มลงไปเพื่อดูระดับน้ำมัน ควรมีขีดอยู่นะครับ ว่าควรสูงกว่าเท่าไหร่ ถังเหล็กเนี่ยเขาจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่แอ่นนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอเนี่ยมันชอบแอ่น พอมันแอ่นแล้วอากาศจะเข้าได้นะครับ อ่า ปั๊มพวกนี้ก็จะมีปัญหา อันนี้เป็นมอเตอร์นะครับผม ไฟฟ้านะครับ มีหลายแรงหลายฟังก์ชัน อันนี้จะเป็น flow control ไว้ปรับความเร็ว ส่วนข้างล่างนี่เป็น relief นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเกจแล้วก็รูน้ำมันออกนะครับ เพื่อเอาไปใช้งาน อันนี้จะเข้าออกทางเดียวนะครับ ก็จะต่อเข้ากระบอกซิงเกิล อันนี้เป็นคอยนะครับ ที่จะบังคับ direct การทำงานของกระบอก
ตัวนี้นะครับหลักการทำงานของมันนะครับ เมื่อสตาร์ทมอเตอร์นะครับ น้ำมันก็จะออกทางปลั๊กสีเหลืองๆนี่นะครับพลาสติก อ่า เนี่ยตรงนี้นะครับผม ถ้าน้ำมันไม่ออกเกิดอะไรขึ้นครับ แสดงว่ามอเตอร์สตาร์ทผิดทางนะครับ ให้กลับทางหมุน เพราะฉะนั้นช่วงแรกเราต้อง start stop ดูก่อนนะครับ เพื่อดูทิศทางการหมุน ส่วนตัวคอยนี้นะครับ มีหน้าที่ shift ลงนะครับ เมื่อมอเตอร์หยุดการทำงาน ตำแหน่งก็จะค้างอยู่ที่ตำแหน่งนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการลงเมื่อไหร่ก็ให้มา shift ที่คอยนี้ ก็จะมี manual valve อยู่ตรงนี้นะครับ คอย manual ได้นะครับ ปรับความเร็วที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ
สำหรับการออกแบบชุดตัว x-lift เนี่ยนะครับผมสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือแรงนะครับกับความเร็วที่ต้องใช้นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว x-lift เนี่ยจะไม่ซีเรียสเรื่องความเร็วครับ เพราะฉะนั้นดีไซน์ของ Power Unit เนี่ยจะขนาดเล็กได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของแรงนะครับผมต้องทำได้นะครับ ยกได้ตามที่ต้องการ ส่วนแรงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ขนาดของ ตัวที่จะกำหนดแรงได้ก็จะมีเรื่องของตัวกระบอกนะครับหนึ่ง สองก็คือตัว pressure ที่ทำนะครับ pressure ที่ทำก็จะขึ้นอยู่ขนาดตัวมอเตอร์นี้นี่แหละว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่ก็จะทำ pressure ได้เยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะบังคับไว้อยู่แล้วแหละว่าห้ามเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์นะครับ ตัวของชุด power pack เนี่ยมันจะได้ สองร้อยสิบ บาร์นะครับผม แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับ เอาทนทนเอาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์พอ ก็ใช้ยัน ยันลูกโตได้เลยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ